วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาเพื่อนๆชาว PBRU มาสัมผัสบรรยากาศการประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi กันครับสำหรับสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มีหน้าที่ในการกำหนดแนวทางการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยนะครับรวมไปถึงพิจารณาเรื่องต่างๆ ครอบคลุมไปถึงการอนุมัติปริญญาของน้องๆ ที่กำลังจะจบการศึกษาด้วย แม้ว่าหลายๆ คนอาจจะไม่มีโอกาสได้พบเจอกับคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยได้บ่อยนัก แต่ภารกิจหน้าที่ของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินั้น เรียกได้ว่าเป็นเครื่องกำหนดทิศทางมหาวิทยาลัยเลยก็ว่าได้นะครับ โดยก่อนจะเริ่มการประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ก็จะมีการมอบเกียรติบัตรโดยท่านนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุขเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ หรือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนะครับ อย่างในวันนี้ที่ผมพามาชมก็มีพี่ๆระดับมหาวิทยาลัย ที่ชนะเลิศการแข่งขันจากรายการต่างๆ รวมไปถึงน้องๆ จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ทั้งน้องๆระดับประถมและมัธยม เข้ารับประกาศนียบัตรกันหลายรายการเลยครับ หลังจากมอบเกียรติบัตรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาเริ่มประชุมกันแล้วนะครับ โดยในการประชุมก็จะเคลื่อนไปตามวาระต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องการติดตามความก้าวหน้าของงานต่างๆ วาระการพิจารณาเรื่องสำคัญๆของมหาวิทยาลัย เรื่องของการอนุมัติจบของน้องๆนักศึกษาสู่การเป็นว่าที่บัณฑิตก็อยู่ในวาระนี้นี่แหละนะครับสำหรับการประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi นี้นะครับก็จะประชุมกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ที่ 3 ของเดือน เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ และก็ความต่อเนื่องในการติดตามการดำเนินงานต่างๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศวันนี้ค่อนข้างจริงจังหน่อยนะครับกับการประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ส่วนคราวหน้าผมจะพาไปพื้นที่ไหนของมหาวิทยาลัย กดติดตามไว้แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ